หากสิ่งนั้นสำคัญสำหรับคุณ สิ่งนั้นก็สำคัญสำหรับพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกัน
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions More Than Conquerors ยิ่งกว่าผู้พิชิต
วันที่ 2 ตุลาคม พระเจ้าทรงเป็นอาบา พระบิดาของคุณ กาลาเทียบทที่ 4 ข้อ 6 และเพราะว่าท่านทั้งหลายเป็นบุตรแล้ว พระองค์จึงทรงใช้พระวิญญาณแห่งพระบุตรของพระองค์เข้ามาในใจของเราร้องว่า อับบา พ่อ
เมื่อเราอ่านในพระคัมภีร์ พระเจ้าไม่เคยถูกเรียกว่าพระบิดาเลย จนกระทั่งพระเยซูคริสต์เสด็จมายังโลก และเปิดเผยพระองค์เช่นนั้น ในคำอธิษฐานของพระองค์ต่อพระบิดา พระเยซูตรัสว่า ข้าพระองค์ได้กระทำให้เขารู้จักพระนามของพระองค์ และจะกระทำให้เขารู้อีก เพื่อความรักที่พระองค์ได้ทรงรักข้าพระองค์ จะดำรงอยู่ในเขาดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมยอห์นบทที่ 17 ข้อ 26 พระนามใดที่พระเยซูกล่าวถึง นั่นคือพระนามพระบิดา หากจะพูดถึงสิ่งที่อยู่ในพระทัยของพระเยซูก็คือ การแนะนำพระเจ้าในฐานะพระบิดาแก่เรา ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 6 ข้อ 31 ถึง 32 พระเยซูตรัสว่า เหตุฉะนั้นอย่ากระวนกระวายว่าจะเอาอะไรกินหรือจะเอาอะไรดื่มหรือจะเอาอะไรนุ่งห่ม เพราะว่าบรรดาคนต่างชาติแสวงหาสิ่งทั้งปวงนี้ แต่ว่าพระบิดาของพวกท่านผู้สถิตในสวรรค์ ทรงทราบแล้วว่าท่านต้องการสิ่งทั้งปวงนี้ ครั้งหนึ่งพระเยซูตรัสว่า เพราะฉะนั้นถ้าพวกท่านเองผู้เป็นคนบาป ยังรู้จักให้ของดีแก่ลูกของตน ยิ่งกว่านั้นสักเท่าใด พระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์จะประทานสิ่งดีแก่พวกที่ขอต่อพระองค์ ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 7 ข้อ 11 พระเยซูมีพระประสงค์ให้เรามีภาพลักษณ์ของพระเจ้าพระบิดา หรืออาบา อยู่ในหัวใจเสมอ เพราะพระองค์ประสงค์จะให้เรารู้ว่าไม่มีอะไรสำคัญกว่า หรือเล็กน้อยเกินไปสำหรับพระบิดา หากสิ่งนั้นเป็นเรื่องของบุตรของพระองค์ ลองจินตนาการภาพพ่อคนหนึ่งที่กำลังเล่นกับลูกสาววัย5 ขวบของเขา แล้วเขาสังเกตเห็นว่ามีเศษเสี้ยนตามนิ้วโป้งของเด็กน้อยอยู่ และดูเหมือนจะมีหนองอักเสบเป็นตุ่มบวมแดง คุณพ่อคนนั้นก็คงถามลูกด้วยความเป็นห่วงว่า นี่ลูกไปโดนเสี้ยนตำมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เมื่อหลายวันก่อนค่ะ เด็กน้อยตอบ แล้วทำไมลูกถึงไม่บอกพ่อ หนูนึกว่าคุณพ่อคงยุ่งอยู่ หนูเลยไม่อยากรบกวนคุณพ่อ หากคุณเป็นคุณพ่อท่านนั้น คงจะรู้สึกเสียใจว่าที่ผ่านมาเขาเป็นพ่อแบบไหน เหตุใดลูกจึงคิดแบบนี้กับเขา การที่ใครสักคนโดนเสี้ยนตำมืออาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่ไม่มีเรื่องใดเล็กน้อยเกินไป หากเป็นเรื่องของลูกของเรา หากสิ่งนั้นกระทบกระเทือนลูกน้อย ก็เท่ากับกระทบกระเทือนเราด้วย ดังนั้นไม่ว่าตอนนี้คุณจะอายุเท่าไหร่แล้วก็ตาม คุณก็ยังเป็นบุตรของพระเจ้าอยู่ดี อย่าคิดว่าปัญหาของคุณเล็กน้อยเกินไปสำหรับพระเจ้า หากสิ่งนั้นสำคัญสำหรับคุณ สิ่งนั้นก็สำคัญสำหรับพระเจ้าด้วยเช่นกัน ให้เราระลึกไว้เสมอว่า พระองค์คืออับบา พระเจ้าพระบิดาผู้ทรงรักคุณ
พระเจ้าพระบิดาทรงสนใจคุณแม้ในเรื่องที่เล็กน้อย หากสิ่งนั้นสำคัญสำหรับคุณ สิ่งนั้นก็สำคัญสำหรับพระบิดาของคุณเช่นกัน
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรัก ความใส่ใจในเรื่องเล็กน้อยในชีวิตของลูก ขอให้ลูกตระหนักถึงสิทธิพิเศษนี้ และดำเนินชีวิตอยู่ในความสัมพันธ์ของพระองค์เสมอ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน